สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้อยู่กับฮาวายแลนด์หลังจากหายไปนานมากเพราะไม่มีคลิปอะไรจะลง ไม่มีคลิปอะไรจะลง วันนี้เราจะไปฉีดไฟเซอร์เข็มแรก เราไปเจอกันที่โรงเรียนนะคะ
แต่ธรรมดาไม่ต้องเป็นนะระวังเอออะไรที่
หนูกลัวเข็ม
หลังฉีดวัคซีนงดออกกำลังกายอาทิตย์หนึ่งนะคะงดไปหาหมอฟันอาทิตย์หนึ่งนะที่ทำให้เลือดออกง่ายหัวใจเต้นเร็วนะคะ ไม่เกร็งแขนนะคะลูก
ความความรู้สึกหลังฉีดปวดเข็มมากเลยค่ะ
ถ่ายดีด้วย
เกี่ยวอะไรวะไอ้เหี้ย
อยู่ที่อยู่เนี้ยเอาไว้
ปิดผมอะเวลา
เออปิดผมเวลา
หมวก
ปึ๊บหมวกอะไร
หมวกหมวกกันน้ำ
ไม่
หมวกว่ายน้
ปากปากปาก
มีพยายามมาสองรอบเลยนะเว้ย
ไม่เคยใบ้
มี
แต่ได้ยังรู้จัก
ทรงผมแบบโตมันอ่ะ
โดนแล้วเป็น
말하고 싶어요. 사라져 아니 사라지지 마. 내 맘을 보여줘.
มึงร้องเพลงเสียงแบบนี้เหรอ มึงร้องเพลงเสียงแบบนี้เหรอ มึงร้องเพลงเสียงแบบนี้เหรอ
ำฮาวายแลนด์